งานของสมาชิกวุฒิสภานะครับได้ลงพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือ ลงพื้นที่เยี่ยมชมการดำเนินงานนะครับพัฒนาชุมชนเข้มแข็งลงริมคาวครับอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ ที่หลงริมคาวอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะครับพลเอกสกลสัจจานิตรองประธานคณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือตอนบนคนที่1ครับพร้อมด้วยสมาชิกวุฒิสภาลงพื้นที่พบปะพูดคุยกับผู้นำชุมชนนะครับเพื่อติดตามการดำเนินงานพัฒนาชุมชนสู่ความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนพร้อมเยี่ยมชมการจัดกิจกรรมกาดต่อนยอนซึ่งถือว่าเป็นงานใหญ่ประจำปีของที่นี่ครับ โดยในปีนี้ครับจัดขึ้นในชื่อตอนเซาะเศษแปลงศิลป์นะครับหมายความว่าค้นหาเศษวัสดุเหลือทิ้งเหลือใช้นะครับมาสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ โดยชุมชนแห่งนี้นะครับมีความโดดเด่นเรื่องการผลิตผ้าฝ้ายที่ได้ประยุกต์ผสมผสานเข้ากับแฟชั่นดีไซน์ของคนรุ่นใหม่ ขณะที่บ้านเรือนส่วนใหญ่ของคนที่นี่ครับก็เป็นแบบล้านนา ภายในชุมชนนะครับยังมีการทำสลุงเงินร้านอาหารร้านกาแฟ เสื้อผ้าพื้นบ้านพื้นเมืองนะครับโดยแต่ละบ้านนะครับก็จะมีการเปิดบ้านเพื่อจำหน่ายสินค้าและก็มีการทำเวิร์กช็อปนะครับเป็นการต้อนรับผู้มาเยือนด้วยครับ
ค่ะจากนั้นได้มีการพบปะนักออกแบบนะคะในงาน NAP นะคะหรือว่า Nimman Art and Promenade 2022 ซึ่งได้กลับมาจัดอีกครั้งหลังสถานการณ์โควิด -19 โดยได้รับความร่วมมือจากกลุ่มร้านค้า ย่านถนนนิมมานเหมินซอย 1 โครงการวันนิมมานและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่ ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ มีการออกบูธร้านค้ากว่า 90 ร้านค่ะ มีทั้งสินค้างานคราฟต์เสื้อผ้า เครื่องประดับของตกแต่งอาหารเครื่องดื่ม และงานศิลปะ กิจกรรมเวิร์กช็อป โซนสำหรับเด็กนะคะ แล้วก็มีการแสดงดนตรี โดยงานจะมีไปจนถึงวันที่ 11 ธันวาคม 2565 ตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าไปจนถึง 4 ทุ่ม ที่บริเวณถนนนิมมานเหมินซอย 1 นะคะ
ครับ